ร้าน VShop นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแก้ไขอาการนะครับไมล์ ตัว ALPHARD AH สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะคือเวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ยมันจะกระพริบ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะ เห็นไหมฮะ พอเกียร์ถอยดับปุ๊บ N เนี่ยพอมันดับแล้วดับเลยจะไม่ติด พอมาใส่ D ถึงจะทำงานนะครับ นะครับผมเป็นโรคประจำครับนานๆจะเจอสักทีนะครับคันนี้เพราะว่าในในในตลาดรถเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับตัวนี้ จริงๆมันเราเสียงติ๊ดใช่ไหมฮะ เวลาเราลองเปิดไฟหรี่ ไอ้ติ๊ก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 นะครับ นี่คืออาการของเขาเลยนะครับ อ่า อ่าตอนนี้เราสตาร์ทนะครับ พอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บเท่านั้นแหละครับ เห็นไหม มันไม่ทำงานนะครับ ระบบมันล่มนะครับ แล้วก็ มีการดึงไฟกระแสไฟนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการแก้ไขกันนะครับผม ครับผมวันนี้ก็หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ทำการ มีเปลี่ยนหลอดไฟด้วยนะครับ ก็แสงก็จะสว่าง เห็นไหม โอเคครับ แล้วก็ เสียงเตือนปกตินะครับ ติ๊ดติ๊ด เห็นไหมปกติเลย เดี๋ยวทำการถอยหลังนะครับ ปกตินะครับผมไม่มีการกระพริบแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับ Toyota ALPHARD AH สิบ นะครับ ร้าน VShop จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมเบอร์ด้านล่าง แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ